นี่ครับ ตัวแย้ ผมค่อยๆเดินครับ เขากำลังอยู่ห่างประมาณผมสองเมตรนะครับ นะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมเจ้านายนะครับเห็นนะครับด้านหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ใช้ซูมเข้ามาครับ ได้ไหมครับ ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ มีตัวแย้ครับ ที่สวนผมผมก็อนุรักษ์ไว้นะครับคือไม่ทำลายเขาครับเพราะว่า ถ้าเขามีเยอะก็ดีครับเพราะว่า เขาจะได้ กินพวกแมลงครับ กิ้งก่าพวกนี้นะครับเขาจะกินพวก ตัวบุ้งนะครับ ตัวบุ้งคือลูกผีเสื้อนะครับผีเสื้อนะครับท่านผู้ชม นี่ผมยังกระดิกไปไหนไม่ได้ครับเพราะว่า เราอยู่ห่างกันไม่เยอะครับ ถ้าผมขยับเท้าแสดงว่า เขาคงไปนะครับท่านผู้ชมคงจะไม่ได้เห็นเขาแล้วครับ ตอนนี้เขายังนิ่งๆอยู่ครับ ผมจะลองซูมให้ใกล้ๆครับ ได้เท่าไหร่ครับ ได้เท่านี้แล้วครับท่านผู้ชม ตอนนี้เขายังไม่ไปไหนครับ เขาคงได้ยินเสียงผมพูดแล้วครับ แต่เขาคงรู้ครับอ่านใจผมได้ว่าเขาผมไม่ทำอะไรเขาครับนะท่านผู้ชม แต่ส่วนใหญ่แล้วอยู่ระดับนี้ เราไม่สามารถที่จะถ่ายทำได้ครับ ถ้าจะถ่ายทำก็เป็นกล้องที่ซูมได้เยอะๆนะครับสำหรับมือถือนี่ทำไม่ได้ครับท่านผู้ชม แต่วันนี้เราทำได้ครับท่านผู้ชม เราห่างกันแค่สองเมตรครับเขาได้ยินเสียงผมแล้วครับ ตอนนี้เขางกหน้ามาหาผมแล้วครับ นะครับ เขามองผมอยู่ครับ ผมก็ยืนเฉยๆแล้วครับ กระดิกไปไหนไม่ได้ถ้าขยับปั๊บเขาวิ่งหนีนะครับ ตอนนี้เขากำลัง ได้ยินเสียงผมว่า ผมจะทำอะไรเขานะครับ ผมคงไม่ทำอะไรเขานะครับท่านผู้ชม ผม จะ นั่งลงก็ไม่ได้ครับเพราะว่า ตอนนี้ เขายังเฉยๆอยู่ครับ นะครับท่านผู้ชม ตัวแย้ครับสวยครับ ข้างหลังเป็นสีน้ำตาลแล้วข้างๆเขาจะเป็นสีเหลืองเหลืองนะครับ ข้างสีเหลืองเป็นจุดจุดจุดแล้วเขาจะมีหางครับหางยาวประมาณสักหนึ่งคืบนะครับ ตัวเขาก็ นะไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วเริ่มไปแล้วครับ ไปแล้วครับ เขาจะไปแล้วนะครับท่านผู้ชม ผมจะย่อตัวลงครับ เพื่อจะถ่ายทำให้ท่านผู้ชมได้รับชม เห็นชัดเจนมากขึ้นนะครับ อ่าเนี่ยครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับตัวนี่นะฮะ เขากำลังอยู่ ใต้ต้นไม้นะครับ ยังไม่ขยับไปไหนครับ ยังไม่ขยับไปไหนครับ ตอนนี้เขาก็ได้ยินเสียงผมเหมือนกันครับ อ่าตอนนี้เขากำลัง อ่ากำลังพงกหัวครับ พงกหัวอยู่ครับ ผมว่า ถ่ายทำแบบนี้น่าจะได้ กล้อง ถ่ายภาพที่ ซูมได้นะครับ น่าจะเหมาะมากครับเขาเดี๋ยวนี้เขาไปแล้วครับตอนนี้ เขาอยู่ เขาคงเห็นอะไรสักอย่างที่จะกินนะครับด้านหน้านะครับ ตอนนี้เขาก็หันหลังให้เราครับท่านผู้ชม โอ้โหอากาศร้อนมากครับตอนนี้ผม อยู่กลางแดดแล้วครับ แต่ แต่เจ้าตัวนั้นมันอยู่ในร่มครับใต้ต้นไม้ ได้เปรียบกว่าผมเยอะแล้วครับ แต่ผมร้อนมากครับ แต่ก็ต้องทนแล้วครับเพื่อ จะได้ภาพ วิดีโอที่สวยๆมาฝากท่านผู้ชมนะครับ อ้าว เขาก็ไม่ไปนะครับ ผมก็ร้อนครับท่านผู้ชม ตกลงว่าผมคงพอเท่านี้นะครับท่านผู้ชมเนาะ <laughs> ร้อนจังเลย อยู่กลางแดดวันนี้ประมาณสี่นาทีแล้วครับ เอาละครับผมคงลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ เอา เดี๋ยวผมจะขยับไปใกล้ๆอ่ะไหนๆก็ เขาเขาจะไปแล้ว ผมคงจะคานไปหาเขาครับ นะครับดูครับดู ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ผมพยายามเอากล้องเข้าไปครับ อ่ะกล้องเข้าไป นะครับตรงนั้นแหละครับ โอ้โอ้โอ้เนี่ยครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ อ่าในเนี่ยครับ ตอนนี้เราก็ห่างกันแค่ เมตรห้าสิบเซนครับท่านผู้ชม <laughs> ผมหัวเราะเขาก็ <laughs> ฟังผมอยู่ครับเอาคลิปนี้ก็คงจะขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับกดไลค์กดแชร์แล้วครับกดกระดิ่งติดตามผมด้วยครับ สำหรับสัตว์ตัวเล็กน้อยๆที่ อยู่ในสวนครับ ลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามด้วยครับ